แล้วก็ฮ่าฮ่าเออดีแล้ว
โอ้ คนเราอะ
เออก็เป็นคนพูดเองพูดเอง
งวดที่งวดที่แล้วออกอะไรหวยอะเกลียดว่าถูกแทงเราเสียแปดห้าใช่ไหม เออถ้าเกลียดพี่นิพนธ์แปด
แปดห้านี่เบอร์โทรศัพท์พี่นะ
โอ๊ยตายแล้วก็นอน
เลขเด็ดเลยแปดห้า
เออเล่นเด็กๆอ่ะมีคำถามนะขอถามก่อนพี่อย่าเพิ่งพูดอะไรนะรอก่อนมีคำถามอยู่
อืม เราก็ ถามมา
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็ถามคุณจุ้ยผ่านไปแล้วนะเดี๋ยวถามพี่นิพนธ์กันแล้วกันอินทัชเข้าได้ยังครับอ่าอินทัช
ออกมาแล้วใช่ไหม
อ่า อินทัชอินทัชที่
นะฮะ
น่าจะน่าจะอยู่ปกติไม่น่าจะไปไหนนะไม่น่าหลุด <laughs> อินทัชเดลต้า
มันเป็นหุ้น
ยามาฮ่าโตโยต้า
ที่ ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องหลุด
ค่ะค่ะ
อะไรกับใครมีกรอบเล่นนะฮะ
อืมซื้อได้ไหมอืม
ก็ยังเป็น อ่าอย่างนี้เราดูงี้เราดูดูใช่ไหม เราดูเงี้ย
ค่ะค่ะ
เห็นว่ากรอบมัน
เดี๋ยวแชร์มันด้วยแชร์มันด้วยพี่อย่าไปแชร์อย่าไม่แชร์ แชร์แชร์
เดี๋ยวก่อนหาไม่เจอแล้ว
อุ้ยแฟนคลับอาจารย์นิพนธ์เขาเยอะว่ะห้าตั้งสิบห้าเนี่ย อะไรเนี่ย
ห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบ เฮ้ยแชร์หายไปว่าเดี๋ยวก่อน
มีห้าตั้งสิบตัว เออ
เออ
รักพี่มันเหรอกด love กด love <laughs> มีอะไรเล่นกับนักทุนไหม อืม
มันหายไหนวะมันเดี๋ยวไปดูกันอ่านี่จะแชร์
แหม ค่ะค่ะค่ะอินทัศน์นะคะนักทุนถามอินทัศน์ค่ะ
วิธีดู ดูอินทัชกันนะฮะดูภาพใหญ่ก่อนอันนี้ต้องระมัดระวัง
ค่ะค่ะ
มันระวังนะ
อืม
ระวังก็คือ คือการการหลุดสิบมันลงมาเนี่ย นะ แล้วก็ แนวรับ หกสิบแปดจุดห้า เนี่ยอันนี้สำคัญนะ
ค่ะค่ะหกแปดจุดห้าอะไรอินทัศน์
อ่า ก็ ลงมาเรื่อยเราดูตามเฟรมยาวเนี่ยหมายถึงว่า
อุ้ยถูก อุ้ยถูก
มันก็โดนขายออกมาไม่ได้รุนแรงหรอก
อืม
แต่มันโดนขายออกมาแหละ
โอเคค่ะ อืม
มันเคยลงถึงไหนมันก็เคยลงที่ต่ำสุดก็คือหกสิบเจ็ด นะฮะแล้วก็
ค่ะ
ก่อนที่จะมีการ การเข้าไปของ
อืม
ที่เขาเข้าไปใช่ไหมไปไปซื้ออินทัชเนี่ย
ตอนนั้นซื้อเท่าไหร่ห้าสิบเก้าหรือหกสิบสามหรือเท่าไหร่
มา อ่าโซนแถวเนี้ยโซนแถวเนี้ยเนี่ย
หรือหกสิบสี่
ช่วงเนี้ยหกสิบสี่นะประมาณนี้แล้วก็เล่นขึ้นไปแล้วก็
อ่า อืม
ไหลลงมาเรื่อยๆคราวนี้คราวนี้
สงสัยไปขายแปดสิบนั้น
การยืนอ่ะมันต้องยืนที่เจ็ดสิบเอ็ด อ่ะอันนี้หลุดเจ็ดสิบเอ็ดมาแล้วไม่กลับขึ้นไปยืนเนี่ย
อ่าหลุด
มันเหมือนก็มีการขายออกมาเรื่อยๆแล้วสัญญาณระยะยาวกับระยะกลางนะมันยังลงไง เหมือนกับว่าบทเรียนของเราคือพูดอะไรที่มันเป็นขาลงอยู่นะ
ค่ะ
แบบเนี้ย
อืม
เราก็ถ้าเราจะซื้อเราก็ต้องดู ต่ำกว่า หกสิบเจ็ด ห้าสิบ อะไรเงี้ย นะครับ หกสิบหกเนี่ยหกสิบหกสามหกอะไรเงี้ย
อ่า
เอาว่ามันน่าจะรับอยู่อะเพราะมันมันไม่น่าจะมีปัญหาแล้วมันก็เด้งใหม่อะไรเงี้ย
อืม ค่ะค่ะ
แต่แล้ว ไอการที่มันยืนอยู่เหนือเส้นสีฟ้าเนี่ยมันยืนอยู่ได้นานนะพอหลุดลงมาเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนะว่า ถ้าจะซื้อใช้แนวรับซื้อไม่ได้ละ ต้องรอสัญญาณกลับตัว
อืม
กลับตัวขึ้นนะ
ค่ะ
เข้าไปซื้อคือหุ้นตัวนี้มันอาจจะมีการขายออกมาชั่วคราวเพื่อที่จะไปเล่นหุ้นตัวอื่นก่อนเลยก่อนก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไม่ต้องรับอะถามว่าหลุดไหม
แล้ว เออโอเค
ก็
อ่านั่นไหม
คือถ้าพูดถึงระยะยาวเนี่ยมันหลุดมาแล้วนะฮะ
อืมค่ะค่ะ
แล้วแล้วก็ปกติมันหลุดสิบมันนี่มันหลุดเจ็ดสิบนี่มันหลุดยี่สิบห้ามันเนี่ย
อ๋อ
ห้ามันเนี่ยมันอาจจะกระแทกลงมาแรงได้ เพื่อเพื่อที่จะเอาวะเดี๋ยวเล่นกันรอบใหม่อะไรเงี้ยกลับขึ้นไป
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ได้
อ่ะ
แบบนี้ยังไม่มี
อ่ะ
ยืนยันว่าให้ ให้ซื้อเลย ยังไม่ต้องซื้อ
อืม ค่ะยังไม่ต้องซื้อนะถ้าถามอินทัชแล้วถามแอดวานซ์ต่อได้ไหม ไหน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 ๆก็ถามตัวแม่ก็ละ
Advance คือในเทรนด์ปีหน้ามันไม่มีหุ้นพวกนี้อยู่ในเทรนด์เลยนะต้องบอกก่อนกลุ่มเนี้ยกลุ่มสื่อสารเนี่ย
อ๋อ
ไม่อยู่ในเทรนด์เลยนะ
ค่ะ อืม
แต่ Advance เนี่ยก็ยังดูดูดีกว่าเพราะเป็นตัวทำเงินนะ
ค่ะ
ก็ยังยัง sideway ได้อยู่นะครับ การขึ้นมารอบนี้นะฮะแล้วก็ ยังไม่ได้เสียทรงอะไรแต่ต้องระวังสองหนึ่งเจ็ด หรือสองหนึ่งเจ็ดก็จะดูไม่ดีนะ
ค่ะ อ๋อ
ตรงนี้มันเป็นหุ้นปันผลนะนะครับ
ค่ะค่ะ
อืมมันก็ มันเกิดมันปรับฐานแล้วก็ปรับฐาน อ่าอ่ะสรุปว่าถ้ามันเห็นโซนประมาณสองหนึ่งสามเนี่ย มันก็คือซื้อ
ค่ะ
นะแต่ถ้ามันขึ้นไปโซนสองสองกว่าก็คือขาย ไม่มีอะไรมากกว่าการไซด์เวย์อยู่ในกรอบแบบนี้นะ
ค่ะ อืม
ไปดูกำไรมันก็จะแบบทรงๆทรงๆเจ็ดพันแปดพัน
อ่าอ่าค่ะเต็มอิ่มเต็มอิ่มอ่าเต็มอิ่ม
อะไรเงี้ยมันไม่ได้ ไม่มีอะไรเด่นอ่ะไม่มีอะไรเด่นนะฮะ
ค่ะค่ะ
เขาเรียกเขาเรียก
เต็มอิ่ม
หุ้นหมด growth หุ้นไม่มี growth แต่ก็เป็น cash cow ไม่มีอะไรละหาเงินสดเยอะแยะไปหมดเลยแต่ก็โตไม่ได้เพราะว่าไม่รู้จะไปโตอะไรที่โตกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รายได้เดิมที่ได้อยู่นะ
ค่ะ
ไปตั้งบริษัทเล็กๆก็ไม่ได้ช่วยอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหุ้นแห่งอนา หุ้นแห่งอนาคตล่ะคะพี่ ไทยคมอ่ะไทยคมรู้ไหนหาเจอวะ
พูดอะไรอ่ะ ไอ้คนนี้อันนี้อันนี้แยกไปนะฮะ
ค่ะค่ะกลุ่มเขานะคะทั้งทุน
เป็นลูกเป็นลูกก็จริงแต่ก็
ค่ะค่ะ
ไทยคมก็อยู่ในเรื่องของอ่าเรื่องของธุรกิจ ดาวเทียมนะฮะซึ่งต้องรอต้องรอรถขับโดยระบบ
ค่ะ อืม
อ่ารถไฟฟ้าที่ขับอัตโนมัตินะฮะ
ค่ะค่ะใช่ใช่รองรับ
อันนี้ก็จะมีมีมาละแต่ก็มีผิดพลาดแล้วก็ตอนนี้มีชิปออกมาละ Intel ทำชิปสำหรับควบคุมการขับอัตโนมัติออกมาละนะฮะ ชิปมันจะมีคุณภาพมากขึ้นนะคือมันเริ่มอ่ะมันเริ่มต้นอยู่แล้วก็รถขับอัตโนมัติเนี่ย
ค่ะค่ะ
มันต้องวิ่งบนบนมีสำรองอินเทอร์เน็ต
ถนน อื ม
คืออินเทอร์เน็ตเราเคยอยู่บ้านไหมแล้วอินเทอร์เน็ตแล้วมันหลุด
ถนนที่มีอินเทอร์เน็ต
Wi-Fi มันหลุดกันออกไหมฮะ แต่มันจะมีเน็ตสำรองที่ที่มาจากท้องฟ้าก็เรียก หกจี
ค่ะ
นะฮะ
ยิงเข้ามา
อันนั้นน่ะ อ่าอันนั้นมาเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเป็นอีกอีกเลเวลหนึ่งของไทยคม
ค่ะค่ะ
ประเทศไหนก็ประเทศนั้นนะมันจะเอาของอันอื่นมาสวมไม่ได้เพราะมันเป็น
อืม
มันเป็นเขตเขาเรียก ของแต่ละประเทศอ่ะเป็นน่านน่านฟ้าของแต่ละประเทศซึ่งใครจะเอามา
ค่ะ อืม
อ่าอันนี้มันจะเป็นไม่ไม่เหมือนดาวเทียมนะดาวเทียมทั่วไปมันไม่มีหรอกใครจะไปบินตรงไหนก็ได้ในอวกาศ
ค่ะ
แต่ดาวเทียมพวกนี้มันบินระดับห้าร้อยกิโลเมตรจาก
ค่ะ
จากอาจจะเป็นดาวเทียมเป็นบอลลูนอะไรก็ได้นะอินเทอร์เน็ต
ค่ะอืม
แต่ถ้าเป็นดาวเทียมก็ความเร็วอยู่สูงประมาณห้าร้อย ห้าร้อยกิโลเมตรจาก
ค่ะ
พื้นดินนะฮะ อันนี้รอนานหน่อยนะนะครับอาจจะเป็นระยะเวลาเป็นสิบปี
ค่ะ อืม
เราเห็นว่าเทรนด์ไม่เหมือนกับ
ค่ะ
Advanced Intouch นะ
อ๋อ
เทรนด์มันยังเป็นขาขึ้นอยู่และอยู่ในช่วงของการปรับฐาน นะ
มันสุด
ใช่
ทีนี้หุ้นหุ้นเอ้ย
ส่วนที่มีอยู่แล้วเนี่ยรอสามปี
ค่ะ ค่ะค่ะ
สามปีสามปีพอ้ดาวเทียมชุดชุดใหม่สามดวงขึ้นไปเนี่ยมันก็จะจบรอบของการเล่นรอบนี้นะ
โอ อ๋ออืมทีนี้พูดถึงหุ้นเมื่อเช้าที่พี่พูดถึงหุ้นเมกะเทรนโลกอ่ะอ่าวันนี้ก็มาเลยอันนี้จะเป็นเทรนด์หุ้นไทยปีหน้าไหมพวกเดลต้า เค ซี อี ฮาน่า
คือถ้าเราเล่นหุ้นแล้วมีพื้นฐานหน่อยอะนะฮะไม่ถึงว่า ไม่ได้ไปอิงนางงามอิงอะไรนะอิงพื้นฐานเนี่ยอิงพื้นฐานหน่อยเนี่ยพื้นฐานโลกอะมันเป็น มันเรื่องมันเป็นเรื่องของ ธุรกิจเซมิคอนดักเตอร์เลยถ้าที่พี่เปิดให้ดูเมื่อเช้าเนี่ยนะ
อ่าใช่
คือหุ้นเซมิคอนดักเตอร์มันขึ้นนะ มันขึ้นทุกตัวมันไม่ตอนนี้ NASDAQ ที่ขึ้นน่ะ ไม่ไม่ใช่หุ้นขนาดใหญ่ที่เราเรียกว่า Microsoft ขึ้นนะฮะ หรือว่าตัวตัวที่เกี่ยวข้องกับ Google อะไรที่เรารู้จักพวกนี้ที่เรียกว่า
อืม
Big Cap ขึ้นไม่ใช่ฮะตอนนี้มันขึ้นแบบว่าขึ้นทั้งเซตของ Semiconductor คือบริษัทที่เกี่ยวข้องกับชิปผลิตชิปทั้งหลายแหล่ตัวเนี้ย
อืม
มันดาหน้าขึ้นเลยเกือบทุกตัวเลยนะ
ไทยแลนด์ไม่น่าจะได้กับเขาไหม
ก็ถ้าจะได้มันก็จะมีมี เค ซี อี เค ซี อี นี่ก็หมายถึงว่าฐานของเขาเนี่ยก็ก็ผลิตผลิตแผ่นเวเฟอร์ก็เป็นส่วนหนึ่งของชิป นะฮะ
ค่ะ
นี่ก็ถือว่าอยู่ในห่วงโซ่อุปทานของมันนะฮะ
ค่ะค่ะ
ฮาน่าก็เป็นตัวที่มารับประกอบตรวจสอบอ่าสำหรับการประกอบเป็นชิปเซตอะไรเงี้ยนะฮะ ส่วนตัวเดลต้าเขาก็เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในในชิปเซตอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วเขาก็มีมี บางตัวของเขานะฮะคือถ้าเป็นเดลต้าเขาก็จะมีบางตัวที่เป็นชิป อย่างพวกเรดาร์อะไรพวกเนี้ยนะฮะก็เป็นชิปอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าสามตัวเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
น่าจะอยู่ใน ขาขึ้นในอีกสองปี
อืม
ของธุรกิจเซมิคอนดักเตอร์ทั้งหมดนะ
ค่ะ
อันนี้มันจะไปพันทั้ง
ก็หมาย
เอ ไอ ทั้งรถยนต์รถไอ้รถไฟฟ้าสมัยรถรถ อี วี อะไรนะมันจะไปพันหมดเลยนะ พันพันโลกก็เรียกโลกโลกใหม่รวมทั้ง
อ๋อใช่
มันต้องไปใช้ใน Metaverse อะไรด้วยนะ
ค่ะแล้วเวลาเราซื้อหุ้นกลุ่มนี้อย่างเช่น Delta Hana เค ซี อี เราจะซื้อเมื่อไหร่ตอนไหนยังไงคะดูอะไรคะ
เราถ้าเราดูเทรนด์ยาวๆเราก็ดูได้เราก็ซื้อได้ทุกตอนนะ
อุ้ยคุณพระ
ครับ ซื้อได้ทุกตอนถ้าเราดูว่าไอ้ไอ้ time frame ระระดับใหญ่นะฮะ อย่าง เคซี
ค่ะ
อี เนี่ยนะอันที่หนึ่งเราดูธุรกิจก่อนว่ามันมีเหตุมีผล ในการที่จะทำให้ยอดขายมันเพิ่มขึ้นไหมนะฮะ แต่ต้องเข้าใจว่าพวกนั้นมันจะเป็น wave wave เป็นคลื่นๆของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีนะฮะ ถ้าเราเห็น time frame มันแบบนี้ในใน เค ซี อี เห็นไหมครับ เนี่ยมันค่อยๆขึ้นมันค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น time frame week ก็เป็นขาขึ้นอย่างเงี้ย time frame day ก็ขึ้นแบบเนี้ยพูดแบบนี้มันจะลงไม่ได้นะ มันลงไม่ได้เพราะมันยืนอยู่ที่แนวต้านที่ใครอยากขายก็ขายมาที่ห้าแปดเนี่ยใครอยากขายก็ขายมาอันเนี้ย มันเป็นหุ้นที่มันลงไม่ได้นะ นะครับ
ค่ะ
คือถ้ามันยืนเหนือห้าสิบบาทได้เนี่ย นะครับอันนี้กราฟมันนะ นะครับเดือนสองเดือนแล้วก็มันมันก็จะเกิดการ
ค่ะ
อ่าเขาเรียก คือมันตัด zero line ขึ้นไปดีกว่าพอตัด zero line ขึ้นไปแล้วมันจะเป็นขาขึ้นรอบใหญ่แบบเนี้ย ขาขึ้นไปแล้วเราก็ต้องต้องดูว่า
ค่ะ
อ่าถ้าหลุด หลุดเดือนไหนปิดหลุด อ่ะปิดหลุดห้าสิบปิดหลุดสิบมันเนี่ยอันนั้นเรามีความเสี่ยงแล้วเราก็มีความเสี่ยงอยู่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเพราะตอนนี้มันห้าห้าใช่ไหม อ่าคราวนี้ถ้าถ้าถ้ากราฟระยะยาวมันมันโชว์แบบนี้ขึ้นมาแบบเนี้ย นะครับ มันว่ามันจะขึ้นนะ เพราะฉะนั้นพี่ก็ถึงบอกว่า ซื้อได้ทุกเวลาแต่มีซื้อดีที่สุดก็คือตอนที่มันย่อย่อลงมาไม่หลุดห้าสิบ เราก็ถือไว้เพราะมันแค่รออ่ะมันรออย่างนี้ หุ้นดีอยู่ในตลาดที่ไม่ดี มันจะขึ้นไปเนี่ยมันก็จะมีปัญหา นะครับสมมติว่า เค ซี อี ฮาน่ามันไปจดอยู่ใน NASDAQ เนี่ยมันก็จะขึ้นเหมือนหุ้นหุ้นที่ทำชิปตัวอื่นที่ขึ้นทุกตัว
ค่ะเรามีสิทธิ์ไปจดได้ไหมเนี่ยสองตัวห้าหน้าไอซีใช่ป่ะ
โอ้เล็กมาก
อ๋อมันเล็กเกินเนาะพอพอนิดเดียว
เล็กมากครับ คือคือของเราอาจจะบริษัทชิปเราเราอาจจะเห็นว่ามีแคปประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่นล้านบาทห้าหมื่นล้านบาทนะฮะ แต่ขั้นต่ำในอเมริกามันเป็นสี่หมื่นล้านเหรียญนะ
เดลต้าล้านล้านนะ โอ้โห
คือมันโตกว่าเราอะไอ้ที่มันทำแผ่นเวเฟอร์มันก็โตกว่าเราสามสิบเท่า
ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คือไซส์ต่างกันเยอะ แต่เอาว่าเป็นยุคของเขาอะฮาน่าฮาน่าที่พี่แนะนำสัปดาห์ที่แล้วแล้วว่ามันต้องขึ้นราคาคุณจะขึ้นไปเท่ากับ เค ซี อี นะ
ค่ะ
มันก็คล้ายๆ
ตอนนี้คือ
ตามเฟรมมันหลังจากที่มีข่าวจบข่าวไปรอบนึงเช็คบิลกันมารอบนึงอะไรเงี้ยนะครับก็เริ่มที่จะขึ้นรอบใหม่
ค่ะ
ที่นี่ข้อเหมือนกันแหละคือแต่ฮาน่าเนี่ยเล่นตามนิสัยตัวเองเลยคือเล่นแรงนะฮะ
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วที่พี่แนะนำก็บอกว่าก็ซื้อได้นะมันควรจะขึ้นราคาไปเท่ากับ เค ซี อี อ่า คือดูเทคนิคเนี่ยก็คือว่า ปิด gap สี่สิบเก้าบาทแล้วเนี่ยมันก็ควรจะขึ้นไปให้จบนะขึ้นไปประมาณสักห้าห้าห้าหกนะครับ ส่วนเดลต้าเนี่ยที่มองเป็นขึ้นสามแล้วก็ทำขึ้นสี่อยู่นะฮะอันนี้ขึ้นสามขึ้นสี่ก็ต้องดูว่ามันมีการมันเป็นขึ้นใหญ่มากเราลงเนี้ยหนึ่งสองสามเนี่ยสี่เนี่ยนะฮะเราก็ต้องรอให้อย่างน้อยเนี่ยนะครับไอตัว oscillator ของมันเนี่ยมันมันเริ่มบวกก่อนนะเนี่ยพอ oscillator มันเริ่มบวกเดือนแรกเนี่ยนะครับเราเราอาจจะไม่ได้ซื้อมันมันที่สามเอ็ดแต่ไปซื้อที่สี่เจ็ดนะฮะสี่เจ็ดแล้วมันขึ้นไปร้อยยี่สิบเนี่ยอย่างเงี้ย
อืมคุ้ม
เป็นจังหวะจังหวะเนี่ยมันเป็นหนึ่ง A B C สองแล้วนี่มันเป็นสามไง
เบรก อืม
อันนี้เป็นสามนะนะครับ
ค่ะ
เรารู้ว่ามันสามเพราะว่ามันไม่ divergent ไง
ค่ะ
มันไม่ divergent นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสี่อ่ะนะฮะอันนี้ภาษามัน A B C แล้วก็ถ้าถ้าเราดูในเมืองไทยเราจะไม่รู้แต่ถ้าไปดูใน NASDAQ เราจะเห็นว่าเฮ้ยไอ้หุ้นพวกนี้มันกำลังขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นสี่เนี่ยห้าเนี่ยมันจะเป็น V shape ขึ้นไปเลยนะ ซึ่งมันก็ควรจะสูงกว่านะฮะร้อยสิบเก้าเราบอกเฮ้ย
อืม
พี อี มันสูง ใช่ พี อี มันสูงอะแต่ถ้าไปเทียบแบบว่า เอ โอ ที เนี่ยสนามบินอื่นเนี่ยมันมัน พี อี เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
มันก็ เอ โอ ที มันก็สูงอะนะฮะแต่ถ้าเราไปเทียบไอ้ พี อี ของไอ้เดลต้าเนี่ยกับ พี อี ของหุ้นหุ้นประเภทเดียวกัน มันก็สูงแบบเนี้ย
ค่ะ
ก็สูงแบบเนี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็มันมีโอกาสที่ที่จะทำ new high นะฮะคราวนี้พอเราดูแบบนี้เราก็ต้องระวังเหมือนกันใช่ไหมนะครับว่าถ้าหลุดเจ็ดสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าเนี่ยไอ้ที่เราวิเคราะห์มาเนี่ยเราก็ต้องไม่ใช่ละมันผิดละ
ค่ะ อ่าต้องเทคนิคมี
อ่า ใช่ใช่
บอกสัญญาณก่อน
ใช่ถูกต้อง
อืม
คือเราวิเคราะห์จากภาพรวมตัวของมันเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะแต่ถ้าภาพรวมดีแล้วก็ให้พูดถึงกำไรเขาก็เขาก็โตทุกทุกอาจจะการเติบโตลดลงนะก็คล้ายๆกับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
NVIDIA โต ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็โตเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นก็เป็นธรรมชาติของเขาที่เขาโตตรงนี้เพราะเขามีเรดาร์ออกมาใช่ไหมมีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมานะฮะซึ่งก็เริ่มใช้ในตัวของรถ อี วี ค่อนข้างที่จะเยอะอะไรเงี้ยนะจะเป็นเป็นส่วนๆไปนะพี่ว่ามันก็เป็นเป็นอ่าคราวนี้ทางเทคนิคเนี่ยมันก็ต้องชัดเจนก็คือว่ามันต้องมันต้องเห็นเก้าสิบเจ็ดบาทก่อนอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเห็นเก้าสิบเจ็ดบาทความเสี่ยงก็จะหมดไปเหมือนห้าหน้าเนี่ยพอเห็นที่พี่บอกแล้วมันก็จะเห็นห้าห้านะฮะอันนี้มันต้องเห็นเก้าสิบเจ็ดบาทก่อนมันถึงจะความเสี่ยงของการลงเนี่ยมันจะหมดไปตอนนี้มันก็จะมีความเสี่ยงของการลงอยู่นะซึ่งมันก็
ค่ะ อืม
มันก็เป็นขาขึ้นแล้วภาพใหญ่มันขึ้น
ค่ะ
คราวนี้ถ้า
ค่ะ
ต้นปีมาเซมิคอนดักเตอร์มันขึ้นไปต่อกันหมดอ่ะ พวกนี้ก็ขึ้นด้วยฮะมันก็ต้องขึ้นนะครับคุณส่วนหนึ่ง
อ่าตามเทรนด์โลก
ใช่ เป็นตามเทรนด์โลก
ค่ะ ค่ะ
คือคือตลาดหุ้นเราต้องจะบอกว่ามันก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นพื้นฐานนะ
อ่ะ
มีส่วนหนึ่งที่มันเป็นคือส่วนที่เป็นพื้นฐานเนี่ยมันน้อยอ่ามีน้อยแต่มันอาจจะมีสักสิบเปอร์เซ็นต์ในบ้านเราแต่มันก็ยังมีนะการลงทุนแบบพื้นฐานเนี่ยมันยังมีอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนการลงทุนแบบเก็งกำไรอาจจะมีสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์รวมเป็นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีการเล่นแบบ money game การปั่นหุ้นอีกสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมันก็เป็นตลาดที่ก็ ก็น่ารักไปแบบนะถึงที่ทำให้เกิดฟองสบู่ทำให้เกิด
ค่ะ
crisis เนี่ยที่ว่ามันก็โอเคนะเราเลือกเลือกกันเอาเลือกกันเอา
<laughs> หรือให้หุ้นขึ้นเป็นฟองสบู่หรือว่าหุ้นตกไม่เป็นฟองสบู่โอเค
เออ เออ
ได้ค่ะเออเขาบอกว่า
อันนี้เป็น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  megatrend นะอันนี้ถือว่าเป็น
อืม
megatrend แต่จะขึ้นไหมหรือว่า
ฮะเป็นไง
ถ้าเราคิดว่าเราเสี่ยงเลยเราก็เราก็ไปไปซื้อที่พี่แนะนำที่ที่คุณเรียนกันมาคุณก็ไปซื้อที่เมืองนอกก็ได้อันนี้มันชัวร์อันนี้มันชัดนะฮะอันนี้ก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ อ่าเนี่ยอ่า ซีดีอาร์ก็ถือได้อืม
อันนี้มันต้องอาศัยว่า อ่ามี fund flow ไหม ก็เดี๋ยวขอให้เขาออก ดี อาร์ เอ็กซ์ ของหุ้น แต่ ดี อาร์ เอ็กซ์ เวลาเขาทำ ดี อาร์ เอ็กซ์ หุ้นพวกไอ้ เซมิคอนดักเตอร์เนี่ยคนทำก็ปวดหัวเหมือนกันนะต้องใช้ เอ ไอ คุม
เบี่ยง
มันเหวี่ยง
มันเบี่ยงอืม
เหวี่ยงแต่แต่มันมี volume ให้เพียงพอเพียงพอที่ที่จะ
ค่ะค่ะ
ที่จะเข้าไป
อ่ะมีน้ำทุนฝากคำถามหุ้นตัวหนึ่งนะฮะ หุ้นคามาดพี่เกิดอะไรขึ้นทำไมตัวนี้มันขึ้นเอาขึ้นเอา
ฮามาดเขาถือหุ้นนางงามไง
อ๋อถือหุ้น เอ็มเจ
ใช่ไหม
ไอ เหรอฮะ
ใช่เขาถือสัดส่วน
หรือเจเค เอ็น มีสองอัน
ไม่ไม่ เจ เค เอ็น ตัวใหม่ดิตัวนางงามใหม่ดิ
เอ่อ เอ็ม เจ ไอ เอ็ม เจ ไอ นี่มันยังซื้อน้ำพริกไอ้นั่นน่ะน้ำพริกอะไรของเขานะ
ใช่ใช่เขา เขาถืออยู่มันมันมีมันไม่เหตุผลของมันนะฮะเขาแสดงว่าไอ้ไอ้ตัวตัวเนี่ยเขาชื่ออะไรนะหุ้นใหม่เขาชื่ออะไรนะ
เออเขาขายน้ำพริก ลืมเลยน้ำพริกอะไร เอ็ม เจไอ
M
ค่ะ เอ็ม เจไอ
M M J I ใช่ไหม
จีไอ เอ็ม จี จี ค่ะโทษทีค่ะ เอ็ม จี ไอ Miss Grand International ค่ะ
G I
วันนี้ลิงค่ะ
ก็เราก็มาดูได้นะครับ
ซื้อน้ำพริกสลิด ก็ไม่ใช่ดังเพราะนางงามนะน้ำพริกสลิดเนี่ยน้ำพริก
เนี่ยเขาก็จะมี
ปลาสลิด
เราเห็นว่ามันจะมีคามาดเนี่ยถือหุ้นอยู่ หกล้านหุ้นไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบว่าอ่ะมาถือแล้วก็เวลาเขาขายของอะไรผลิตภัณฑ์ของเขาก็วางขายที่คามาดเลยด้วยเนี่ยนะ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
แล้วดูคนแต่ละคนที่เข้ามามันก็ไม่ได้ธรรมดาเลยเนี่ยแต่ละคนเนี่ย
อืมอ่า
สุระพงศักดิ์เนี่ยก็พวกนี้ก็ขาถือยาวเลยแต่เขาไม่ได้มีเยอะ
เนี่ยไง
ได้มาจากสัดส่วนเอา
ขาเล่นเนี่ยพีระเจต
ถือไว้อะไรเงี้ยนะแต่เขามามาครบทีมเลยนะมาครบทีมนะ
ค่ะ
มาครบทีมครบทีม
เห็นเห็นละ
พวกพวกนี้ก็สองล้านหุ้นเลยมันเศษตังค์ก็ไม่ได้สนใจหรอกเขาก็ถือนะก็ไม่ได้มีส่วนอะไรหรอกนะฮะไม่มีส่วนที่ที่เขาจะมาทำอะไรก็มีเนี่ย
เห็นละ เออเออ
เราดูสองตัวเนี้ยมันก็กี่เปอร์เซ็นต์น่ะมันเอาสี่สองอ่ะบวกกับยี่แปดอ่ะ
สี่สิบ หกสิบเจ็ดสิบอ่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะก็คือเนี่ยมันมีมันมีอะไรเนี่ย free float แค่ยี่แปดเปอร์เซ็นต์เองนะฮะ
อ่าเบา
เพราะฉะนั้น ทำแบบนี้วางแผนมาตั้งแต่ต้นแล้วไง
เก่งนะเนี่ย underwriter
ลากไปสุดยาวเลย ลากไปยาวสุดเลยเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะแล้วก็ขายลงอย่างเดียว
อ่า
ประเดี๋ยวก็มาทำขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่งแบบนี้
โอเค
เขาเขาลงทุนทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านเงินสดในบริษัทตอนนี้มูลค่าก็
ค่ะ
สองพัน กว่าล้าน เพราะฉะนั้นถ้าเขาขายหุ้นได้
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ทุนคืนแล้ว
เออไม่เหลืออะไรแล้วนะสบายเลย
นะ
อ่า
คือหุ้นเล็กๆอะถ้าถ้าธุรกิจพอดีพอใช้ได้นะตั้งใจทำแบบนี้มันไม่เสียชื่อตอนเข้าตลาดหรอก
อ่าดูแลหุ้นไม่ให้ต่ำจองอะเนาะอืม
เพราะตลาดเรามันต้องสิบเจ็ดล้านล้านน่ะแต่คนทำต้องเป็น
อืม
แต่ก็
อืม
ก็ไม่ต้องมาชี้คืออย่าอย่ามีการ ออกข่าวอะไรที่เหมือนกับว่า ชี้นำให้ว่า ให้คนมาซื้อหุ้นตัวเองอ่ะอันนั้นก็คือจบเงียบๆไปนะฮะ แล้วจะทำไปเท่าไหร่ก็ทำไปอย่างอิงฟ้าไม่ขายหรอกมีสองล้านหุ้นอย่าขายขายมาเถอะอีกหนึ่ง
ค่ะ อืม
อะไรเงี้ยคือคือไม่ต้องมีข่าวอะไรที่แสดง
โอ้โหรวยเลยเป็นร้อยล้านเลยนะอิงฟ้า
เออไม่ถึงอะมีแค่สองล้านหุ้น <laughs> สองล้านหุ้น
รอสิบบาทไงรอสิบบาท
ก็ยี่สิบยี่สิบสามสิบล้านก็แบบเนี้ย คือคืออย่างนี้ไม่ถึงว่าถ้าดีจริงแล้วก็มืออาชีพจริงอะนะฮะ ก็คืออย่ามีข่าวอะแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆสลิงแม่งทุกวันเลยไปเลยสิบลิงอ่ะขึ้นอีกเท่าตัวก็ได้เพราะมัน พี ยังไม่ถึงสี่สิบอ่ะ เพราะไง
ทำไม
ไงพีก็ไม่ออกอ่ะก็เล่นไปเรื่อยๆอ่ะ
เออทำไมพีต่ำอ่ะทำไมมันพีต่ำ
ถูกป่ะ ก็จะแต่แต่แต่คือว่าอย่ามาออกข่าวอะไรที่ชักจูงชี้จูงให้คนเขาไปเล่นนะอันเนี้ย
อืมอืมอืม
อันนี้มันไม่เหมาะสมกูก็เล่นกูไปเงียบๆคุณเห็นไอ้นี่เขาเล่นไหมก็มีหุ้นอยู่ตัวนึงหุ้นน้ำอ่ะหุ้นน้ำอ่ะ
เล่นเงียบ เล่นเงียบเงียบ
เขาเขาไม่เคยออกข่าวนะจนก็ถึงเก้าสิบก็มีข่าวนะ
นะ ตัวไหนอ่ะ
หุ้นมีน้ำอยู่ตัวนี้ก็ลงมาเหลือประมาณแปดสิบบาทอ่ะ
มีน้ำตายแล้วนึกไม่ออกคาราบาวละ
ไม่ใช่คาราบาวนี่ก็เป็น
อ๋อสเป้อ่าสเป้อ่า
เออเซเป้เห็นไหมอันนี้เขาเล่นเป็นหรือว่าโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนเนี่ยเขาคุยอะไรใช่ไหมโรงเรียนหนูอ่ะ
อ่าสเป้ เออเขาเงียบเงียบไปเขาอ่าอ่า
ก็เขาขึ้นมาเงี้ยไม่มีใครว่าอะไรขึ้นไปแล้วก็
อืม
เออขึ้นไปก็พูดอยู่ในมือหมดแล้วอ่ะ
เออ พี อี ยี่สิบเอ็ดเองนะก็ต่ำ
ขึ้นไปดิเออ
อืม
คุณดีจริงคุณก็ซื้อกับคุณไปให้หมดดิไม่มีใครว่าคุณ แต่คุณจะออกข่าวน่ะเหมือนกับว่า
อืม
ชักจูงให้คนเข้าไปเล่นแบบนี้มันไม่เหมาะ
อ่าอ่าอ่าอย่านะอย่านะ
อ่าแค่นั้นเองนะ อย่าอย่างเซเป้น่ะไม่มีใครรู้เลยนะครับตั้งแต่ขึ้นมาเงียบมาตลอดอ่ะคุณไปเช็คข่าวเลยไม่มีข่าวเลยนะ
มันขึ้นมาเพราะอะไร
ไม่มีข่าวเลยนะ
อืม
ไอ้โรงเรียนของหนูก็ไม่มีข่าวเลยมันมีข่าวตอนที่ราคาขึ้นมาอยู่ข้างบนนะต้องบอกป่ะ
อ่าอ่า
มันเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จบแล้วอ่ะจบแล้ว เจ้าของก็ต้นทุนห้าสิบห้าสิบตังค์นี่เจ็ดห้าตังค์ขายเท่าไหร่ก็ได้ไม่ขายก็ได้ใช่ไหม ขายบางส่วนก็ได้เอออย่างเงี้ยมันก็ถ้าคุณดีจริงหุ้นคุณดีจริงคุณไม่ต้องไปโฆษณาขายให้ใครนะฮะ
ค่ะค่ะ
คุณซื้อให้หมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เอาหุ้นกลับไปให้หมดเลยถ้าคุณทำได้นะ
อืม ค่ะอืม
นะครับแล้วเวลามันจะพิสูจน์เองอะนะฮะ พอกำไรของคุณอ่ะมันเติบโตมาจริง คุณยืนเนี่ยเดี๋ยวก็มีคนมาขอแบ่งไปเองอะห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์แต่กำไรของคุณมันจะต้องโชว์โดยงบอะ งบดุลงบกำไรขาดทุนกระแสเงินสดว่ามันชัดเจนว่ามันกำไรจริงอะไม่ได้แต่งบัญชีนะมีคนมาขอซื้อเองละกองก็ขอแบ่งเอง นะฮะ
ค่ะ อ่ะ ก็วันนี้ก็สบายๆนักลงทุน ตลาดในช่วง
ไปสมัครพรุ่งนี้
ก่อนวันหยุด
ถ้าไม่ ก็ ก็ไม่มีอะไรละตลาดเราก็จะซึมไปละซึมไปเรื่อยๆแล้วก็
ค่ะ
คงจะขึ้นไตรมาสสองแบบที่พี่บอกนะฮะ แต่ถ้าจะขึ้นพรุ่งนี้
อือฮึ
ก็ให้ดูว่าขึ้นโดยฝรั่งซื้อหรือเปล่านะฮะ ถ้าฝรั่งไม่ซื้อซื้อโดยกองทุนรวมก็จะขึ้นมีขีดจำกัดไอ้จำกัดที่พี่ให้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ นะ ไปถึงแล้วถ้าขึ้นต้องพรุ่งนี้เลย พรุ่งนี้ห้ามที่จะมางอแงไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นดาวโจนส์จะลงคนนู้นนี่จะไม่ลงแต่ตลาดหุ้นไทยถ้าจะขึ้นนะ สัปดาห์นี้ต้องขึ้นทั้งสัปดาห์อันนี้จะเป็นสัญญาณ bottom
ค่ะ
คือทุกคนอยากรู้ว่า bottom เท่าไหร่ ก็สัญญาณตรงนี้
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย เอ่อ หนึ่งพัน สามร้อยห้าสิบ นะเป็น bottom นะครับ แล้วก็ปีหน้าก็จะขึ้นต่อได้แบบนี้
ค่ะอ่าได้ค่ะ ทองคำล่ะคะทองคำ
ทองคำนะครับก็วันนี้ไม่มีข่าวเลยเลยนะ
อ่าเงียบเงียบเงียบเอง
วันนี้คืนนี้ไม่มีประกาศข่าวอะไรนะครับในทองคำเดี๋ยวพี่ดูให้
ค่ะ
ก็การเล่นแบบสั้นๆเวลาเล่นสั้นๆเราคิดว่าทองคำมันเหวี่ยงคืนหนึ่งก็ประมาณสามสิบ สามสิบเหรียญนะฮะ ยี่สิบเหรียญนะครับเราก็ดูว่า ข้างบนเนี่ย ก็ควรจะอยู่ประมาณสองศูนย์สามห้า กรอบล่างก็อยู่ประมาณ อ่าสองศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ห้าอะไรเงี้ยนะหมายถึงว่าจากจุดที่เราดูตรงเนี้ย
ค่ะ
ถ้าจะขึ้นไปข้างบนได้มากกว่านี้ก็สองศูนย์สามห้านะฮะ ถ้าจะลงได้มากกว่ากว่านี้ก็คือสองศูนย์ศูนย์ห้าเพราะฉะนั้นกรอบเทรดก็อยู่ประมาณนี้
อืม
เป็นลักษณะของการ
ค่ะ
sideway นะครับในกรอบใหญ่ก็จะเป็นหนึ่งเก้าเจ็ดแปดกับ สองพันห้าสิบ นะกรอบใหญ่ตรงนี้อะไรได้เปรียบไม่มียังไม่มีอะไรได้เปรียบนะครับ นะครับให้ให้เล่นตามการ overbought oversold ของ time frame หนึ่งร้อยยี่สิบเป็นรอบใหญ่ๆหน่อยนะรอบหนึ่งประมาณ สามวันสองวันสามวันเลย เทรดได้อยู่นะ เทรดเป็นกรอบ
ค่ะ
sideway อยู่ไม่ไม่มีขึ้นแรงลงแรงไปทางยังไม่ไม่มีไม่ยังไม่ได้บอกทางเลยเลยนะเป็น sideway นะ
อืม อ่ะก็ยังไม่มีนะฮะนักลงทุนอ่ะ หมดละ
ยัง หมดแล้ว
ส่วนส่วน อะไร
ส่วนปีหน้าถ้าตลาดหุ้นเป็นอย่างนี้อยู่นะฮะแล้วก็ยังขึ้นเฉพาะหุ้น
อะไร
tech อยู่เพราะว่าดอกเบี้ยยังไม่ได้ลดใช่ไหม
ค่ะ
ดอกเบี้ยยังไม่ลดเพราะนั้นตราสารที่จะเล่นในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย จนถึงกลางปีนะก็คือบิตคอยน์ นะ
ค่ะ
เพราะว่าดอกเบี้ยจะลงเนี่ยก็พฤษภามิถุนาไปแล้วนะครับแล้วแต่ตำราตำราไหนนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีตราสารมาเล่นมันก็จะเป็นบิตคอยน์เป็นทองคำอะไรพวกนี้นะที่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 จะเล่นกันในช่วงต้นปีหน้า
อืม
นะครับ
ค่ะ
หุ้นก็จะเล่นเป็นหุ้น tech ไปอะไรเงี้ยนะฮะไม่ไม่ไม่ได้เป็นเป็นหุ้นไอ้
อืม
domestic ทั้งหลายแหล่นะฮะ ก็เพราะฉะนั้นก็ ถ้าไม่อยากเสียหายเหมือนคนรุ่นที่เขาเล่นกันรอบก่อนก็มาเรียนซะ นะครับ
อ่ะ
ก็ต้องบอกว่า
บิตคอย
โตเป็นตราสารที่นะฮะ มีโอกาสที่จะบูมเยอะนะฮะในแง่ของการมาของเมตาเวิร์สนะครับที่เขาปั้นๆอยู่ถ้ามันมาได้นะ ตัวของ
ค่ะ
ยูเรียมเนี่ยจะเป็นตัวพระเอก นะครับ layer one layer two อะไรเนี่ยมันคืออะไรฟังรู้เรื่องไหมอะไรเงี้ยนะครับ ไปฟังให้รู้เรื่องนะเวลาเวลาเราถูกใครเขามากาวเราเนี่ย
ค่ะ อืม
เราจะได้ไม่ไม่หลงทางไป ไปติดกาวเขาอะเข้าใจไหมเพราะเรารู้เรารู้
<chuckles>
step ว่าเอ๊ะอะไรคุณจะขึ้นก่อนอะไรคุณจะขึ้นตามมาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วลักษณะของ ของราคาของมันมันเหวี่ยงยังไงมันเหมาะกับเราไหมวิธีเล่นที่ถูกต้องอ่ะควรจะต้องทำยังไง นะครับ เล่นยังไงให้ได้กำไร ถ้าถามพี่พี่ก็พี่ก็ว่าแถวนี้มันก็ซื้อได้ทุกราคาแหละถ้าคุณทนได้หมื่นเหรียญอ่ะ
ค่ะ
คุณอาจจะได้สองหมื่นเหรียญถ้าคุณต้องทนได้นะฮะแต่ถ้าคุณไปเทรดมันทุกวันเนี่ยลำบากที่จะชนะ ที่สำคัญก็คือเราอย่าไปสร้าง story กับ กับตราสารพวกนี้ นะครับ
ต้องไปเรียนก่อนนะวันที่ยี่สิบ
เราไปเรียน เรียนก่อน
มกรานะคะ
ใช่ ใช่
ค่ะเพราะว่าน่ะ พี่นิพนธ์บอกว่าปีหน้าก็เป็นปีของคริปโตด้วย
ใช่ มันจะมาแรงหมดอะคริปโตหุ้น
มันอาจ
tech ก็แรงไหมหุ้น tech ก็แรงใช่ไหม
โอ้ใช่ใช่ใช่มันมาในกลุ่มเดียวกัน
หุ้น tech ก็เล่นแรง อ่าหุ้น tech คริปโต
อื ม
อ่าทองคำอะไรเงี้ยมันจะมาสายเดียวกัน แต่แต่สายที่เป็นสายพื้นฐานเนี่ยน้ำมันอะไรพวกนี้เดี้ยงหมดอ่ะ <laughs> ดี
<chuckles>
พวกนี้มาเดี้ยงหมด ต้องรอรอดอกเบี้ยลงก่อนนะครับ
ค่ะค่ะอ่าบ้านเรานะฮะ
ผลก็จะเข้าไปตราสารหนี้เลยตอนนี้ก็หุ้นกู้อะไรพวกนี้ก็จะ เริ่มมีราคาขึ้นแล้วนะครับเริ่มเริ่มกลับสู่สภาวะปกตินะครับแต่พี่ยืนยันว่าไม่เกิด
ค่ะ
crisis ไม่มีไม่มีไม่มีการเกิดไอ้อะไรนะก็เรียก recession เนี่ยไม่เกิดแต่เป็น soft landing การลดดอกเบี้ยในภาวะ
ค่ะค่ะ
soft landing คือเศรษฐกิจค่อยๆโตดอกเบี้ยค่อยๆลด ประคองไปประคองไปเรื่อยๆแล้วกลับมาสู่ภาวะปกตินะ
ค่ะ
ในที่สุดนะครับไซเคิลนี้ก็จะประมาณสามปีในการขึ้นรอบนี้
อืม
จากจากปีหน้านะเป็นต้นไป
ค่ะ
ลองตามดูว่าใช่ไหม
ปีหน้าเนาะ อ่ะอ่ะดีดีดีอ่ะเดี๋ยวเราก็ดูกันไปขอบคุณมากเลยค่ะพี่นิพนธ์ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะใครที่สนใจเรื่องราวของคริปโตนะคะทุนก็แนะนำเลยในช่วงนี้ก็มีอาจารย์นิพนธ์เนี่ยแหละที่จะอธิบายเข้าใจง่ายๆมากเลยนะสำหรับนักลงทุนที่สนใจก็สอบถาม at บี แอล แอล เอ็ม ไอ นะคะตอนนี้ก็มี Early Bird ให้เป็นพิเศษสำหรับก่อนสิ้นปีอ่าสำหรับนักลงทุนที่สนใจคริปโตจริงๆนั่นเองเรียนรู้และก็เข้าใจจะได้พูดคุยนะคะกับเขาได้รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นหรือ ใครเป็นใครนั่นเองนะฮะวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด at บี แอล แอล เอ็ม ไอ นะคะนักลงทุนสอบถามไปได้เลยนะอ่ะก็ฝากไว้ ส่วนนักลงทุนที่สนใจ ติดตามรายการ Business Line and Life ก็อย่าลืมนะฮะในเรื่องราวเหล่านี้เรา